สวัสดีครับ รูปสมเด็จพระนเรศวรนะครับเหรียญ เขาเรียกเหรียญตองโข่นะครับ เหรียญ สร้างเมื่อปี สองร้อยสองนะครับ ไม่แน่ใจว่าย้อนยุคหรือเปล่าองค์นี้ ก็ ก็เนื้อหาก็โอเคอยู่ แต่หูบี้หมดแล้วไม่รู้ว่าไง คือเหรียญตองโข่เหรียญตองโข่ครับ สร้างโดย นู่นนะครับฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ไทยใหญ่นะครับ คนซึ่งคนไทยใหญ่นี้ก็จะให้ความเคารพนับถือ พระองค์ดำหรือพระนเรศวรมากนะครับ พอๆคนไทยเลยนะครับ เพราะท่านก็มีคุณูปการกับ ประเทศเหล่านี้นะครับ สมัยก่อนท่านก็นั่นแหละก็คอยช่วยเหลือปกป้องพวกนี้จาก พ้นพ้นภัยจากพม่านะครับ ก็ นี่ก็เป็นอักษร อักษรไทยใหญ่นะครับอักษรไทยใหญ่นะครับ ไม่ใช่พม่านะครับเนี่ยครับ ก็จะ ละไม้คล้ายทางอักษร ธรรมของของล้านนาไทยนะครับของทางเหนือนะครับ คล้ายๆกัน รากศัพท์คล้ายๆกันครับพวกนี้ครับ แต่จริงๆรากศัพท์ก็คล้ายๆกันหลายๆประเทศนะครับแถบ แถบเอเชียอาคเนย์เราเนี่ยพม่าไล่มาตั้งแต่ตะวันตกเลยครับพม่าไทยพวกไทยใหญ่พวกกะเหรี่ยงพวกลาวพวก เขมรนะครับ ก็ ภาษานะครับรากศัพท์ก็จะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีต้นแบบมาจากทางอินเดียนะครับ ทางภาษา บาลีสันสกฤตนู่นนะครับ เขาเรียกอักษรอะไรนะ อักษรปัลลวะหรืออะไรสักอย่างนะครับ ก็พัฒนาการมาแต่ละยุคสมัยเนาะแต่ละท้องที่ นะครับเอามาให้เพื่อนรับชมครับก็ ก็ ฟอร์มพระก็ดีอยู่นะครับ ยังไงเพื่อนก็ที่ที่มีความรู้นะครับก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ น้อมรับทุกความคิดเห็นครับ <laughs> เปิดกว้างนะครับ ก็ เจ้าของช่องก็ไม่ใช่ว่ารู้แบบ รู้ไปหมดนะครับ ก็บางอย่างเราก็ไม่รู้นะครับ เราไม่รู้เราก็บอกไม่รู้ ก็เผื่อเพื่อนที่รู้ก็ ให้คำแนะนำได้นะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ